ที่ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าให้นับจำนวนอักษรใน string ว่ามีตัวเลขกี่ตัว ตัวอักษรกี่ตัวนะครับ ก็เรามาเริ่มต้นที่เอา string เนี่ยเป็นมั่วไปนะ เอาอย่างนี้กันละกัน ทีนี้เราต้องดึงตัวอักษรออกมาทีละตัวนะครับ โดยใช้การวนลูป for เหมือนเดิมนะ ทีนี้ว่าเราต้องมีตัวแปรไว้นับนะครับ ว่ามีกี่ตัว ผมจะให้ชื่อว่า string count เท่ากับ 0 แล้วก็ digit count เท่ากับ 0 กันนะครับ วนลูป for เลยนะ เราจะดึงออกมาจาก string นะฮะ ดึงออกมาทีละตัวนะ นี่ผมให้ char เนี่ยเป็นตัวเดียวของที่ดึงตัวอักษรใน string ออกมานะ ทีนี้ผมจะเช็คว่าถ้า char เนี่ย dot is digit เท่ากับ true ก็คือเช็คว่ามันเป็นตัวเลขใช่ไหมโอเค ถ้าใช่เนี่ยเราก็จะพิมพ์เราก็จะเพิ่ม digit count เข้าไปนะฮะ แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะ คือถ้าไม่ใช่ตัวอักษรก็ตัวเลขนั่นแหละครับ เพราะงั้นเราก็จะเพิ่มเข้าไปเลยว่าเป็น string count นะฮะเขาบวกเท่ากับ 1 ดึงตัวอักษรทีละตัวนะฮะ จาก string ตรงนี้ก็เป็นตัวอักษรที่ดึงมาก็เป็น character นะฮะ แล้วไอ้ตัว char เนี่ย ถ้าเป็นตัวเลขก็ให้เพิ่มจาก digit count นี่เป็น 1 แต่ถ้าไม่ใช่ตัวเลขล่ะ ก็มาเพิ่ม string count ครับ ก็ตามนั้นฮะ ทีนี้เราจะปริ้นดูนะ ปริ้นว่าตัวเลขมีตัวเลขก็ digit count ก็ปริ้นอีกบรรทัดว่าตัวอักษรมี String count โอเค อ่ะ โอเคครับ รันดูนะปึ๊บ Python debugger Ctrl F5 เนาะ อุ๊ย อ๋อ ผิด ผิด อันนี้ถ้าเราเอาปริ้นมาไว้ใน loop for เนี่ย ถ้าเกิดเว้นช่องว่างอย่างนี้ คือมันอยู่ใน loop for นะครับ การปริ้น เพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกมานี้ ไม่ใช่อยู่ตรงนั้นนะครับ รันใหม่ Ctrl F5 ตัวเลขมี 4 ตัวอักษรก็มี 4 นะ ใช่ไหมเอ่ย 5 6 7 8 5 6 6 7 ก็เป็น 4 นะ D U A E ก็เป็น 4 โอเค ผมจะเพิ่มเป็น อ่ะ ลองรันดูอีกที Ctrl F5 ตัวอักษร ตัวเลขมี 8 ตัวอักษรมี 9 ตัวเลขมีเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ถูกต้อง ตัวอักษรมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี 9 ตัว โอเค ถูกต้องแล้วนะครับ ตัวอักษรมี 9 ตัวเลขมี 8 โอเคครับผม ข้อนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ